สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการใช้งาน Google Slide นะคะ เบื้องต้นนะคะว่าเป็นยังไงใช้งานอย่างไรได้บ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าตานะคะของ Google Slide นะคะ เมื่อเปิดเข้าไปนะคะ เขาก็จะมีฟังก์ชันการทำงานนะคะ หรือว่าการใช้งานเนี่ย เหมือนกับ PowerPoint เลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นการทำงานบน Cloud Computing นะคะ มันจะออนไลน์นะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้อง เปิดนะคะ หรือว่า ค้นหาหรือว่าเซฟส่งไฟล์อะไรอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เรายังสามารถทำงานเนี่ยร่วมกับคนอื่นได้ แค่แชร์ไฟล์ แชร์ลิงก์เนี่ยออนไลน์ให้กัน ก็ช่วยกันทำงานได้นะคะ แล้วก็ ในส่วนขององค์ประกอบนะคะ ใน Google Slide นะคะ ในส่วนแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ชื่อชิ้นงานนะคะ เราก็สามารถตั้งชื่อไฟล์งานหรือผลงานได้นะคะ ตรงที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ สามจุดสอง นะคะ ก็จะเป็นแถบเมนูนะคะ ก็จะเป็นแถบที่รวบรวมคำสั่งหลักต่างๆนะคะ ที่ใช้งานในโปรแกรมนี้นะคะ แล้วก็ สามจุดสาม นะคะ ตรงนี้จะเป็นแถบเครื่องมือการจัดการนะคะ เราก็จะสามารถ จัดการเกี่ยวกับวัตถุข้อความการแทรกรูปภาพต่างๆ ปริ้นหรือว่านำเสนองานนะคะ แล้วก็ สามจุดสี่ นะคะ ตรงนี้จะเป็น พื้นที่ทำงานนะคะ ก็จะเป็น เราสามารถวางข้อความวัตถุหรือว่าลิงก์คลิปต่างๆได้ และส่วนที่ สามจุดห้า นะคะ ก็จะเป็นแถบมุมมองและการแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็เราจะสามารถดูตัวหลักตัวอย่างสไลด์นะคะ และก็แถบแสดงความคิดเห็นต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปทดลองเข้าใช้งาน Google Slide กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แล้วก็จะเข้าที่เบราว์เซอร์ของ Google นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ ปุ่มจุดเก้าจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกคำว่าสไลด์นะคะ ถ้าเราจะเริ่มนำเสนอ งานนำเสนอใหม่ก็ให้กดที่ว่างนะคะ ในส่วนของงานนำเสนอล่าสุดก็จะเป็นที่เราเนี่ยเปิดไปนะคะ เมื่อกดที่ว่างเสร็จนะคะ ก็จะเป็น แถบพื้นที่ทำงานแล้วก็แถบเมนูขึ้นมานะคะ ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นภาษาไทยนะคะ ก็ เราสามารถตั้งชื่อได้ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ ข้อดีของเขานะคะก็จะบันทึกอัตโนมัติเลยนะคะ การแก้ไขล่าสุดเนี่ย ก็จะบันทึกได้เลยนะคะ แล้วก็สมมติปิดตรงนี้ไปก่อนนะคะแล้วมาดูกันทีละหัวข้อเลยนะคะ ส่วนของไฟล์นะคะก็จะมี นำเข้างานนำเสนอ หรือว่าเอกสารต่างๆเนี่ยมาได้ นะคะนำเข้าสไลด์ได้ สามารถทำสำเนาได้นะคะ หรือว่าดาวน์โหลดไป ซึ่งเราเนี่ยจะดาวน์โหลดไฟล์งานเนี่ย เป็น PowerPoint เป็น พี ดี เอฟ เป็นรูปได้หมดเลยนะคะ สามารถย้ายไปยังโฟลเดอร์หรือว่าไดรฟ์ต่างๆได้ เปลี่ยนชื่อได้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ การตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ จะเป็นงานนำเสนอปกติทั่วไปก็จะเป็น สิบหกต่อเก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นกำหนดเองมาตรฐานต่างๆ สี่ต่อสาม ก็จะ ก็จะแบบ แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเอาไปนำเสนออย่างไรนะคะ แล้วก็กำหนดโดยที่ไหน ส่วนมากก็จะเป็น สิบหกต่อเก้า นะคะ ในส่วนของแก้ไขนะคะ ก็จะมีการทำ เราก็สามารถเลือกเลิกทำหรือทำซ้ำได้ หรือว่าจะกด Control Z ก็ได้ ว่า Control Y ก็ได้นะคะ การดูนะคะ ก็จะสามารถดูภาพสไลด์ภาพเคลื่อนไหวได้นะคะ แทรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแทรกรูปภาพกล่องข้อความกัน รูปแบบนะคะ สไลด์นะคะ การจัดเรียงเครื่องมือเนี่ย เราสามารถพิมพ์ด้วยเสียงได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือกดปุ่มนี้แล้วก็พูดออกไปนะคะ มันก็จะสามารถพิมพ์ให้เราได้เลยนะคะ ส่วนเสริมนะคะ ก็มีหลายอย่างที่เราจะสามารถเพิ่มได้นะคะ จะเป็น ไอคอนหรืออะไรต่างๆได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เมื่อมีงานนำเสนอใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถพิมพ์ได้นะคะ ในตรงนี้ก็เราจะ หัวข้อหลักแล้วก็หัวข้อย่อยนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนนะคะ รูปแบบตัวอักษรได้ จะเอาเป็นอะไรนะคะ ทำงานการใช้งานเหมือน PowerPoint เลยนะคะ หรือว่าเราเนี่ย จะเพิ่ม อยากจะ ใช้ฟอนต์นะคะ มากกว่านี้นะคะ ก็ไปที่ A บวกได้นะคะ แล้วก็เลือก ฟอนต์ต่างๆนะคะ ที่มีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ก็เอาตามใจชอบเราได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ ไปดู ตรงนี้กันเลยนะคะ ตรง ธีมนะคะเขาก็จะ มีให้เลือกนะคะ Layout นะคะ เราจะใช้ ในสไลด์นี้เราจะใช้ให้หัวข้ออยู่ตรงไหนมีอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ บวกตรงนี้ก็คือการเพิ่มสไลด์นะ ก็เพิ่มได้เรื่อยๆ อันนี้จะเป็นชื่อหัวข้ออยู่ตรงนี้ และรายละเอียดก็ใส่ลงมาในช่องนี้ก็ได้นะคะ และ ธีมนะคะ ตรงนี้จะเป็นธีมที่เขาเนี่ยมีให้นะคะ ซึ่งก็ โอ้โห เราสามารถเลือกได้ หลากหลายมากนะคะ หรือว่าเราเนี่ยจะสามารถนำเข้าธีมเองก็ได้นะคะ ถ้าเรา ไปเอามาจากที่อื่นไว้แล้วนะคะ ก็เซฟแล้วก็ เอามาเป็นธีมได้นะคะ หรือเราเนี่ยจะสามารถสร้างธีมเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นรูปแบบเป็นแบบที่เราเนี่ยต้องการนะคะ สามารถสร้างได้นะคะ โดยไปที่ดูหรือ view นะคะ แล้วก็เลือกเครื่องมือสร้างธีมนะคะ ตรงนี้เขาจะมีมาให้นะคะ ต่างๆเลยว่า จะเอารูปแบบไหนนะคะ layout แบบไหน ก็สามารถเปลี่ยน ตัวอักษรได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อธีมนะคะ ก็จะเป็น ธีมหนึ่งแล้วกัน พอตกลงเสร็จนะคะ เราก็สามารถเลือก background นะคะได้ว่าเราจะเอาสีอะไรนะคะ ธีมของเราที่เราสร้างขึ้นมาเองนะคะ จะเอาสีอะไรหรือว่าจะเป็นเลือกจากรูปภาพ นะคะ จากกล้องจาก ยู อาร์ แอล Photo หรือว่า Search Google ค้นหา แล้วเราแทรกเข้าไปนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ขึ้นมา ให้เลยนะคะ เป็น background แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ มีชื่อ แล้วก็ สามารถทำได้นะคะ ว่าเราจะเอาธีมของเราเนี่ยใช้ layout แบบไหน แล้วก็พื้นหลังเป็นแบบไหนได้บ้าง นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ เซฟไว้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ จากนั้นนะคะเราเดี๋ยวมาลองแทรกกันนะคะ รูปภาพนะคะก็สามารถมาได้จากหลากหลายที่เลยนะคะ จะอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์หรือในค้นหาในเว็บไซต์ก็ได้เลยนะคะ ตรงนี้จะรวดเร็วมากนะคะ เพียงแค่เรา ค้นหารูปนะคะ แบบนี้นะคะ เราสามารถลากมาวางได้เลยนะคะ ก็สะดวกมากๆนะคะ เลือกรูปไหนมาก็ได้หมดเลยนะคะ เราไม่ต้องเปิดหลายแท็บนะคะ เพื่อที่จะไป เซฟรูปดาวน์โหลด แล้วก็แทรกเอามาลงอีกทีนึงนะคะ เลือกจากเว็บไซต์มาวางได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิดีโอนะคะ เราก็สามารถ เลือกคลิปวิดีโอนะคะมาวางนะคะ ได้โดยที่เราอาจจะ search จาก ยู อาร์ แอล หรือว่าชื่อก็ได้นะคะ จะขึ้นลิงก์มานะคะ เลือกนะคะมาวางได้ ก็จะเป็น คลิปมาวางนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้เขาเนี่ยเล่นคลิปเมื่อคลิกที่เราคลิกเอง หรือว่าเมื่อเล่นอัตโนมัติเลย หรือว่าเราจะกำหนดค่า ก็ได้นะคะ แล้วก็เราสามารถกำหนดว่าจะให้อยู่ตรงไหนนะคะ ขนาดการหมุนนะคะ หรือว่าเราจะเริ่มต้น ที่เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเปลี่ยนธีมก็ได้นะคะ เราลองมาดูธีมที่เขาให้มา ตรงนี้นะคะ จะเพิ่มเป็น layout อย่างอื่นก็กด layout ในสไลด์ที่สามก็จะเป็นแบบที่เราเลือกนะคะ การทำงานจะง่ายมากนะคะ แล้วก็ใช้งานได้เหมือนกับ PowerPoint เลยนะคะ แต่ว่าสะดวกรวดเร็วมากนะคะ ทำงานบนออนไลน์นะคะ สามารถบันทึกอัตโนมัติ แล้วก็ทำงานร่วมกับบุคคลอื่นได้นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราเนี่ย อยากจะลิงก์ ข้อความนะคะ หรือว่าข้อความนี้ลิงก์ไปยังงานนำเสนออื่น หรือว่า เว็บไซต์อื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองทำเลยนะคะ ไว้ตรงนี้ดีกว่านะ แล้วคลุมดำนะคะ คลิกขวากดที่ลิงก์นะคะ เราสามารถที่จะ เลือกได้นะคะว่า เราเนี่ยจะ วางลิงก์อะไรนะคะ หรือว่างานนำเสนออะไรนะคะ จากนั้นมันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะคะ โดยที่ เมื่อเราเนี่ย กดที่ตรงนี้นะคะ มันก็จะลิงก์ไปที่ข้อมูลนะคะ Google Sheet Google Doc ของเรานะคะ ที่เราเนี่ยเสิร์ฟข้อมูลไว้ แต่มีข้อมูลจำนวนมากนะคะ ไม่ได้มาลงตรงนี้ แต่ถ้าถูกถามรายละเอียดนะคะ เราก็สามารถ คลิกตรงนี้ได้ แล้วก็ลิงก์ไปยังอีกอันหนึ่งได้เลยนะคะ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะ รู้ได้นะคะว่า เราเนี่ยมีการแก้ไขมาแล้วเนี่ยกี่เวอร์ชัน ใครแก้ไข ตรงไหนบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็น ข้อดีนะคะ เมื่อเราเนี่ยแบ่งปันไฟล์งานนะให้กับบุคคลอื่นไปนะคะ แล้วเราเนี่ยอยากจะได้ไฟล์ก่อนหน้า เวอร์ชันก่อนหน้านะคะ เราก็สามารถกดที่แก้ไขครั้งล่าสุดตรงนี้ เราก็จะรู้นะคะว่า ใครแก้ไขบ้าง ใครเป็นคนแก้ไขบ้าง และเวลาไหนบ้างนะคะ เราเนี่ยคืนค่าเวอร์ชันได้ แล้วก็ตั้งชื่อเวอร์ชัน หรือจะทำสำเนาเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมานะคะ เรานะคะก็จะ เมื่อจัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะ แบ่งปันนะคะไฟล์นี้นะคะกับบุคคลอื่นได้นะคะ โดยกดไปที่แชร์นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราต้องการจำกัดนะคะ ให้คนที่เข้าถึงได้เนี่ย มีแค่คนเดียว ส่งไปให้แค่คนเดียวนะ แล้วก็จะพิมพ์ เมลของเขานะเข้าไปนะคะ หรือว่านะคะตรงนี้ จะเป็นอีเมลองค์กรทุกคนที่มีอีเมลองค์กรเนี่ยจะสามารถเข้าได้นะคะแล้วเขาเนี่ยจะมีสิทธิ์แค่อ่านหรือว่าอาจจะแสดงความคิดเห็นหรือสามารถแก้ไขได้ก็แล้วแต่เราเลยนะคะหรือว่าอันสุดท้ายก็จะเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะคะนี้ก็ จะ แค่อ่านแสดงความคิดเห็นหรือว่าจะสามารถ แก้ไขข้อความเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็สามารถคัดลอกนะคะแล้วก็ไป ให้ลิงก์แก่บุคคลที่เราเนี่ยอยากจะแชร์ไฟล์แบ่งปันไฟล์ให้แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับการใช้งาน Google Slide นะคะ นี่ก็เป็นการใช้งานนะคะ Google Slide เบื้องต้นนะคะก็อาจจะมีแท็บเมนูนะคะฟังก์ชันต่างๆเนี่ยคล้ายกับ PowerPoint หรือเหมือนกันเลยนะคะเพียงแค่ทำงานออนไลน์และการแบ่งปันไฟล์นะคะทำงานร่วมกันได้ในเวลาเดียวกันซึ่งสะดวกมากๆเลยนะคะก็วันนี้นะคะก็ จบไปแล้วนะคะยังไงก็ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ